ตอนที่ 36 รสชาติของชีวิต ยุคของการเกษตรยังไม่มีมลพิษ น้ำในคลองใสสะอาด กุ้งหอยปูปลาที่อาศัยอยู่เต็มแม่น้ำลำคลอง นับเป็นอาหารเสริมที่ช่วยให้เราอยู่รอดมาได้จนถึงปัจจุบันนี้ ตอนที่ผมอายุประมาณสักสิบสองขวบ วันหนึ่ง พ่อให้ผมจูงท่านไปที่ริมคลองแห่งหนึ่ง ผมเห็นพ่อใช้ไม้เท้าหยั่งลงไป วัดความลึกของน้ำ จึงถามพ่ออย่างอยากรู้อยากเห็นว่า พ่อจะทำอะไรอ่ะ พ่อตอบว่า ไอเด็กโง่เอ้ย ก็ลงน้ำจับหอยสิวะ ผมหน้าชื่นขึ้นมาทันตา ยาฮู ได้ยินเพียงเท่านั้น ผมก็แทบจะกระโดดลงน้ำไปก่อนพ่อซะอีก พ่อรีบคว้ามือผมไว้ จะใจร้อนไปไหนกัน พูดไปก็คลำดึงเอาเชือกเส้นหนึ่งออกมาจากตัว ปลายข้างหนึ่ง ผูกไว้ที่เอวของตัวเอง ปลายอีกข้างหนึ่ง ผูกไว้ที่ผม ระวางไม้เท้าของพ่อและขันคู่ชีพไว้ที่ริมฝั่งก่อน จากนั้นก็ค่อยๆเดินลงน้ำไปด้วยกันอย่างช้าๆ พ่อสอนให้ผมก้มเอวลงต่ำ แล้วใช้มือควานลงไปในน้ำ น้ำคลองในฤดูร้อนช่างฉ่ำเย็นเสียเหลือเกิน พอเท้าเหยียบลงไปกลางกระแสน้ำที่ไหลเย็นก็ก่อให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายสบายยิ่ง แค่ครู่เดียวก็ได้ผล ผมควานได้หอยนาตัวหนึ่ง ดีใจเสียแทบแย่ รีบส่งให้พ่อคลำดูว่าใช่หอยนาจริงๆหรือเปล่า อืม หอยนาจริงๆด้วย และเสือยิ้มยากอย่างพ่อก็ยิ้มออกมาได้ในที่สุด พ่อนั้นเชี่ยวชาญยิ่งนัก แค่ใช้มือควานลงไปในน้ำเพียงครู่เดียว ก็ได้หอยมาตั้งหลายตัว ทุกครั้งที่โยนหอยลงในขัน จะเกิดเสียงดังน่าฟังนัก แกร่งแกร่ง แต่ละครั้งสร้างความฮึกเหิมแก่คนฟังเหลือเกิน ผมดีอกดีใจ จึงตะโกนเสียงดังออกมาอย่างลืมตัว แต่คราวนี้ พ่อกลับไม่ได้ดุผม อารมณ์ของท่านดีขึ้นตามจำนวนหอยที่เพิ่มขึ้น จนแทบจะกลายเป็นผ่อนคลายลงในที่สุด ตั้งแต่ผมเติบโตมา ครั้งนี้นับเป็นครั้งเดียวที่ผมได้ใกล้ชิดสนิทสนมกับพ่อขนาดนี้ มันไม่เหมือนกับการทำงาน แต่เหมือนกับว่าเรากำลังเล่นเกมอะไรด้วยกันมากกว่า ถึงแม้วันนี้จะผ่านมาเป็นเวลานานนับสามสิบปีแล้ว แต่ทุกครั้งที่ผมได้เห็นพ่อกับลูกเล่นบาสเกตบอล หรือเล่นโยนห่วงยางด้วยกันในละครโทรทัศน์ ผมก็อดที่จะนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาไม่ได้ ผมยังจำได้อีกว่า ตอนนั้นผมไม่ทันระวัง เหยียบโดนตัวอะไรลื่นๆเข้า ก็ตกใจ คิดว่าคงจะเป็นงูน้ำ แต่พอดูดีๆแล้วที่ไหนได้ ปลาไหลนั่นเอง แล้วผมก็ลืมไปว่าเราสองพ่อลูกถูกมัดติดกันไว้ จึงรีบกระโจนลงไปคว้าปลา พ่อเลยถูกลากลงไปด้วย ปลาไหลน่าจับไม่ได้หรอก แต่เราเสียหลักล้มลงไปในน้ำ เปียกมาลอกมาแลกเป็นลูกหมาตกน้ำเลยทีเดียว แต่ถึงจะเปียกอย่างไร ผมก็ไม่เคยมีความสุขสนุกสนานเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิต ตอนจับหอยในน้ำทั้งสนุกมาก จนผมแทบจะลืมอะไรทุกอย่างไปเสียสิ้น เมื่อขึ้นจากน้ำแล้วจึงรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างที่เกิดขึ้น พอก้มลงมองดู ก็เห็นปลิงดูดเลือดเกาะแน่นอยู่เต็มขาของเราสองคน พวกมันแต่ละตัว ดูดเลือดเราซะจนพุงป่อง ผมตกใจมาก รีบใช้มือแกะพวกมันออก แต่ก็ยากเย็นเหลือเกินเพราะพวกมันยิ่งดูดก็ยิ่งเกาะแน่น ต้องเอาหินมาทุบตัวพวกมันให้ขาดจากกัน แม้จะทุบโดนขาตัวเองจนเจ็บก็ต้องทน แล้วก็นึกถึงที่แต่ก่อนเคยได้ยินคนเขาพูดกันว่า ถ้าตัวปลิงขาดออกจากกันแล้ว มันก็จะยิ่งแบ่งตัวขึ้นมาอีก ยิ่งขาดออกมาเป็นหลายส่วน ก็จะยิ่งเกิดเป็นหลายตัว นึกแล้วก็ยิ่งเครียดกันไปใหญ่ พอกลับถึงบ้าน พ่อก็เอาหอยมาล้างน้ำจนสะอาด จากนั้นจัดการทำหอยเค็มมากินกับข้าว ทั้งอร่อยทั้งเจริญอาหารดีแท้ สำหรับเราแล้ว เห็นจะต้องบอกว่า นี่เป็นของขวัญที่หล่นมาจากฟากฟ้าเลยก็ว่าได้ ยังมีอาหารอีกอย่างที่สวรรค์ประทานมาให้แก่เรา นั่นก็คือกบ ความสามารถในการจับกบเป็นวิชาที่ผมขโมยเรียนมาจากพวกเด็กๆข้างบ้าน อันดับแรก เราก็ต้องเตรียมเหยื่อไว้ก่อน โดยการไปขุดดินหาไส้เดือนมามากๆเพื่อใช้ทำเป็นเหยื่อล่อ จากนั้นนำมาแขวนใส่เบ็ดที่เราทำขึ้นมาเอง พอตอนเย็นตะวันใกล้จะตกดิน เราก็จะเอาเบ็ดหลายๆคันไปแขวนไว้ที่ข้างคันนา แล้วก็เดินกลับไปนอนทำเพลงรอที่บ้านอย่างสบายอารมณ์ วันต่อมาจึงค่อยรีบไปที่คันนาแต่เช้าตรู่ รับรองได้ว่าจะมีกบมาติดที่เบ็ดทุกคัน คันละตัวคันละตัว กบพวกนี้พอผ่านการปรุงอาหารแล้วบอกได้เลยว่ารสชาติยอดเยี่ยมเด็ดขาดจริงๆหรือหากว่าใจร้อน จนทนรอทั้งคืนไม่ไหวแล้วล่ะก็ ยังมีวิธีจับกบอีกวิธีหนึ่งก็คือ ให้เราใส่เหยื่อล่อไว้ที่เบ็ดคันยาวๆแล้วหย่อนลงไปที่ข้างคันนาเหมือนเดิม ค่อยๆหย่อนลงหย่อนลงไป แล้วก็ดึงขึ้น หย่อนลงแล้วก็ดึงขึ้นหย่อนลงแล้วก็ดึงขึ้น ทำอย่างนี้อยู่เรื่อยๆล่อให้กบกินเหยื่อให้ได้ พอกบติดกับแล้วก็ออกแรงดึงขึ้นมาทันที เท่านี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อย ถ้าจับกบหลังฤดูเกี่ยวข้าวก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ แค่เอาฟางที่กองสเปะสปะอยู่ตามพื้นดินออกไป แล้วก็จะเห็นว่าข้างใต้ มีรูที่กบซ่อนอยู่เยอะแยะ ถ้าถูกจังหวะก็อาจจับได้ครั้งละหลายตัวทีเดียว แต่ถ้าจังหวะไม่ดี ก็ต้องออกแรงวิ่งจับกบรอบนากันหน่อย พอถึงฤดูนี้ทีไร เราจึงมักจะเห็นเด็กๆวิ่งหยอกล้อจับกบกันสนุกสนานเต็มท้องนา บางครั้ง เมื่อไม่ได้กินข้าวติดกันหลายมื้อ เราก็ต้องหาผักหญ้าตามข้างทาง มะเขือป่าบ้าง ใบหม่อนบ้าง มากินกันแก้หิวไปก่อน โดยส่วนใหญ่ ผมพอจะแยกแยะได้ว่าเป็นผักอะไร หรือหากพบผักหรือผลไม้บางชนิดที่ไม่รู้จัก ผมก็จะเด็ดมาลองกินเองก่อน เมื่อแน่ใจว่ารสชาติไม่เลวและก็ไม่มีพิษ จึงค่อยเด็ดให้คนอื่นในบ้านกิน ผมมักคิดว่าเด็กสมัยก่อนไม่ได้มีของเล่นหลากหลายเหมือนกับสมัยนี้ ที่มีของล่อตาล่อใจมากมายเหลือเกิน และแม้ว่าคนจนก็อยู่ตามประสาจน แต่มันก็เป็นชีวิตที่มีรสชาตินัก